ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่ ยี่สิบสอง เดือนที่ เก้า ในหัวข้อเรื่อง พระองค์ทรงเห็นหัวใจของคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม เยเรมีย์บทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สิบ ฉบับ เอ็ม เอส จี แต่เราคือพระเจ้าตรวจค้นดูหัวใจและทดสอบดูความคิด เราเข้าถึงหัวใจของมนุษย์ เราเข้าไปถึงรากของสิ่งต่างๆ เราปฏิบัติต่อพวกเขาตามที่เป็นจริง ไม่ใช่อย่างที่พวกเขาเสแสร้งเป็น พี่น้องคะ มีตัวอย่างที่น่าทึ่งในพระคัมภีร์ ที่ช่วยให้เราเข้าใจว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทดสอบหัวใจของมนุษย์จริงๆ จงพิจารณาถึงเรื่องราวของดาวิด วิธีที่พระเจ้าเลือกเขาจากเชื้อชาติของเจสซี และการปฏิบัติอย่างมีนัยสำคัญต่อเอลีอาบ พี่ชายของเขา จากรูปลักษณ์ภายนอก เอลีอาบคือทุกสิ่งที่คุณต้องการในตัวผู้นำ ทันทีที่เขาปรากฏตัว และผู้เผยพระวจนะซามูเอลเห็นเขา เขาก็กล่าวว่า ผู้ที่ทรงให้เจิมไว้ก็อยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์แน่แล้ว หนึ่งซามูเอลบทที่สิบหก ข้อที่หก อย่างไรก็ตาม พระคัมภีร์กล่าวว่า แต่พระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่า อย่ามองดูที่รูปร่างภายนอก หรือที่ความสูงแห่งร่างกายของเขา เพราะเราไม่ยอมรับเขา เพราะมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระยาเวห์ทอดพระเนตรจิตใจ หนึ่งซามูเอลบทที่สิบหก ข้อที่เจ็ด สังเกตการเลือกใช้ถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ไม่ได้พูดว่า อย่าจำเอลีอาบ เพราะว่าเราไม่ได้เลือกเขา ถ้าพระองค์ตรัสอย่างนั้น ก็หมายความว่า เอลีอาบไม่ได้รับการพิจารณาตั้งแต่แรก แต่พระเจ้าตรัสว่า เราไม่ยอมรับเขา สิ่งนี้หมายความว่า พระเจ้าทรงพิจารณาเขาแล้วกล่าวว่า ไม่ เอลีอาบเคยรู้ไหมว่า สักวันหนึ่ง เขาจะได้รับการพิจารณาจากพระเจ้า ให้มาเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล ไม่ แต่พระเจ้าพิจารณาเขา และพบว่าเขาขาดคุณสมบัติ เรื่องราวของอับราฮัมเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ตรงประเด็น กรณีนี้เป็นกรณีบวก เพราะว่าอับราฮัมผ่านการทดสอบ หลังจากหลายปีที่ต้องการมีลูก ในที่สุดเขากับซาราก็มีลูกชายคนหนึ่งเมื่ออายุมาก แต่วันหนึ่ง พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทดสอบอับราฮัม พระองค์ขอให้เขาถวายอิสอัคบุตรชายคนเดียวของเขาเป็นเครื่องบูชา ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่สอง พระเจ้าไม่ได้เป่าประกาศแก่อับราฮัมว่า เราต้องการทดสอบเจ้าในตอนนี้ ไม่ แต่อับราฮัมแสดงความเชื่อของเขาว่า พระเจ้าสามารถทำให้อิสอัคเป็นขึ้นจากตาย และในเชิงสัญลักษณ์ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เขาได้วางใจอย่างสมบูรณ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อฟัง คุณอาจไม่มีทางรู้ได้เลยว่า เมื่อใดที่คุณกำลังถูกทดสอบ หรือพิจารณาสำหรับระดับต่อไปของการมอบหมายงาน และการเลื่อนตำแหน่งของคุณ สิ่งสำคัญสำหรับคุณคือ คุณต้องไม่ถูกพบว่าขาดคุณสมบัติ นี่เป็นเหตุผลที่คุณต้องเดินในความเชื่อ ความหวังและความรัก จงถ่อมใจและเป็นคุณที่ดีที่สุดเสมอ ไม่ใช่ในความน่าซื่อใจคด แต่ในความซื่อสัตย์ของหัวใจ และในความเที่ยงตรง เพราะว่าพระเจ้าทรงเห็นหัวใจของคุณจริงๆ ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันมีหัวใจที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างหลงไหล และรับใช้พระเจ้าอย่างแท้จริง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ความปรารถนาของข้าพระองค์ คือการทำให้พระองค์พอพระทัยเสมอ วันนี้ข้าพระองค์ทำตัวให้สอดคล้องกับพระคำของพระองค์ เพื่อที่จะได้รู้และเดินในน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ในทุกสิ่ง เพื่อที่ชีวิตของข้าพระองค์ จะนำพระสิริมาสู่พระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า มนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระยาเวห์ทรงทอดพระเนตรที่จิตใจ พระเจ้าทรงเห็นหัวใจของคุณจริงๆค่ะ ดังนั้นจงเป็นคนที่ดีที่สุดเสมอนะคะ ไม่ใช่ในความน่าซื่อใจคด แต่ในความซื่อสัตย์ของหัวใจ และในความเที่ยงตรงค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์